สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิริราช 360 องศา Healthy Friday หลาย
Healthy Friday
ๆ ครั้งที่เราออกรายการนะครับ คุณผู้ชมก็แบบมีการติชมรายการมาว่าการออกกำลังกายมันง่ายแค่นั้นเอง ก็แค่เราออกไม่ต้องคิดมาก
อือฮึ
แล้วก็ทำเลย แล้วเราก็มีความสุขจากการออกกำลังกาย แล้ววันนี้ครับเรามีหนึ่งเคล็ดลับที่มันง่ายมาก ง่ายมากจ้ามันเหมือนพี่มากจ๋าอารมณ์ประมาณนั้นเลย เหมือนอารมณ์ประมาณนั้นครับ แต่เรามักจะมองข้ามกัน แล้วก็การที่เรามองข้ามส่งผลให้เราเกิดการบาดเจ็บได้
ทีนี้เรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยมันก็มีส่วนประกอบว่าก่อนที่เราจะออกกำลังกายเราก็ต้องมีการ warm up ให้ร่างกายมีความพร้อมซะก่อน
อืม
ประมาณสัก 10-15 นาทีแล้วเราก็ทำกิจกรรมที่เราชอบเล่นกีฬาอะไรธุระปะปังชั่วโมงหนึ่งประมาณนั้นครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงร่างกายก็ได้รับการออกกำลังกายมีการบริหารส่วนต่างๆเสร็จแล้วก็ต้องมีการ
อื ม อืม
cool down อีกประมาณ 10-15 นาที
จำเป็นอย่างไรครับ เวลาเราคิดทำไมต้องเสียเวลาด้วยเราอยากออกกำลังกายก็ออกเลยสิทำไมต้อง
ครับ ครับ
warm up ทำไมต้อง cool down
อ่า
ทำไมต้องอบอุ่นร่างกายแล้วก็ คลายอุ่นร่างกายล่ะ
ครับ <laughs> ทีนี้เรื่องของการ warm up ก็คือเพื่อบอกกับร่างกายว่าเอ๊ะเราจะใช้งานเขาแล้วนะต้องมีการเตรียมความพร้อมเพื่อให้ระบบต่างๆทั้งในเรื่องของการไหลเวียนโลหิตกล้ามเนื้อมีความพร้อมเพิ่มอุณหภูมิของกล้ามเนื้อจากอุณหภูมิร่างกายของเรายังไม่ค่อยสูงพอสักพัก
อืม อืม อืม
เมื่อเรา warm up เรียบร้อยแล้วอุณหภูมิของกล้ามเนื้อสูงขึ้นมันก็จะมีความพร้อมในการหดคลายตัวได้ดีขึ้นลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บเพราะว่า
อืม อืม คุณผู้ชมเคยเห็นนักกีฬาวิ่ง100 เมตรไหมครับ
ฮะ
อยู่ๆเขาไม่มีการมาถึงปุ๊บเดินออกมาจากบ้านอาบน้ำแล้วก็วิ่งเลยไม่มีเขาต้องมาเตรียมถึงสนามประมาณชั่วโมงนึงมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อมีการวอร์มให้แบบกล้ามเนื้อมันถึงขีดสุด
รู้ไหมครับว่าวิ่ง100 เมตรเนี่ยนักกีฬาเขาต้องไป warm up ก่อนเนี่ย step จึกจักเป็นชั่วโมงอย่างที่คุณบ๊วยบอก
อืม
แล้วเพื่อที่จะวิ่ง10วิปังปังปัง และหลังจากเข้าเส้นไปแล้วไม่ว่าชนะหรือแพ้นักกีฬาต้องมีวินัยครับต้องมายืดเหยียดอีกครึ่งค่อนชั่วโมง
อืม อืม
ถึงจะเสร็จสรรพการแข่งขันฉันจะเห็นว่าความสำเร็จของนักกีฬาที่เราเห็นในหน้าจอทีวีนั้นเป็นเพียงด้านหนึ่งทีนี้มาอีกส่วนหนึ่งก็คือ cool down หลังจากเราเล่นกีฬาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องมีการบอกร่างกายเหมือนกันว่าเฮ้ยฉันจะพักแล้วนะ
ครับ อ่า
ฉันใช้งานคุณเสร็จแล้วนะเพื่อที่จะให้ร่างกายปรับโทนของการ
อืม
ใช้พลังงานให้สู่โหมดพัก
อือหือ
นะครับนอกเหนือจากนั้นมันจะช่วยให้กล้ามเนื้อเนี่ยช่วยไล่ของเสียเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยมันมีของเสีย
อืม กรดแลคติก
ข้างตาม มัดกล้ามเนื้อกรดแลคติกก็จะเป็นตัวสำคัญแล้วก็ยังมีตัวอื่นปะปังมากมายกับอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือว่าเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยเลือดมันไปกองตามกล้ามเนื้อครับทำให้
อืม
ต้นทุนของเลือดที่จะปั๊มไปส่วนต่างๆเนี่ยมันลดลง ซึ่งสิ่งที่สำคัญมากคือกล้ามเนื้อหัวใจของเราเอง ฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องของหัวใจวายจากการออกกำลังกายเนี่ยจะมีอยู่2ช็อต
โอ้
ช็อตหนึ่งก็คือตอนออกกำลังกำลัง
ยังไงครับ
peak ๆเนี่ยเหนื่อยเกินที่กำลังหัวใจจะรับได้ก็จะมีปัญหา attack ตอนนั้น
Heart attack
กับอีกพวกหนึ่งก็คือ ออกกำลังกายเสร็จแล้ว เลือดมันไปกองอยู่ตามกล้ามเนื้อแล้วหัวใจมันขาดเลือดตอนนั้นอันนี้ก็จะเป็นปัญหา
อาการลักษณะเหมือนไหลตาย
ก็เหมือนกับเจ็บแน่นหน้าอก
ก็คืออยู่ๆว่าออกกำลังกายเสร็จแล้วไม่ได้ยืดเส้นก็กลับบ้านแล้วก็แน่นหน้าอกแล้วก็ไปเลย
ใช่เหมือนกับว่าก็คือส่วนใหญ่มันจะเกิด ในช่วงของ หลังจากเล่นใหม่ๆหรือว่าระหว่างเตรียมตัวที่จะกลับบ้านอะไรนั่นแหละครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับผลกระทบแค่นี้มากเพียงพอกับที่เราจะถามตัวเราเองว่าเราจะใส่ใจกับการ warm up แล้วก็ cool down ได้หรือยังสำหรับผมมากเพียงพอแล้วครับ
ครับผม
เรามีอาสาสมัครพร้อมอยู่แล้วไปพบกันเลย มาแล้วสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อวิสันชัยเรืองกิตินะครับ
ชื่อเล่นว่าคุณไวยนะครับ
ชื่อไวครับ
คุณวัยตอนนี้ยังเล่นกีฬาอะไรบ้างไหมครับ
ตอนนี้หลังจากที่บาดเจ็บที่หัวเข่ามาก็ต้องพักไปอยู่ช่วงหนึ่งอะครับ
ครับ ครับ
ครับผมประมาณสักปีกว่าแล้วที่ผมไม่ได้ออกกำลังกายอย่างจริงจังครับ
อืมครับแล้วธรรมดาเล่นกีฬาอะไรครับผม
ธรรมดาเล่นฟุตบอลนี่แหละครับครับผม
ฟุตบอลใช้เวลาในการ warm up cool down มากน้อยแค่ไหนอะครับผม
ใส่ใจแค่ไหนครับ
ถ้าเรียนตามตรงนี่ไม่เคยเลยครับ
อืม
ลงสนามปุ๊บคือเตะทันทีเลยครับเพราะมั่นใจร่างกายเรามันโอเคอยู่แล้วครับ
อ๋อ
แต่หลังจากที่ได้รับการบาดเจ็บมาเนี่ยคือเพิ่งจะเห็นถึงความสำคัญของมันเนี่ย ว่ามันจะต้องวอร์มก่อนที่จะลงสนามจะแนะนำเพื่อนๆทุกครั้งเลยว่า คือลงไปเตะเนี่ยอบอุ่นร่างกายก่อนสำคัญมากเลยครับตรงจุดนี้
Stretching ทีนี้ถามคุณวัยว่าเมื่อกี้ที่คุณวัยบอกเจ็บเข่าด้านไหนครับ
ด้านซ้ายครับ
ด้านซ้ายเป็นอะไรครับ
เอ็นหน้าเข่าฉีกครับ
มันเกี่ยวผลกับการไม่ได้ warm up ไหมครับ
ตามที่ผมเข้าใจเองผมคิดว่าเป็นโดยตรงเลยครับต้องครับ
ยังไงครับยังไง
คือเหมือนกับว่าร่างกายเรามันไม่พร้อมอะครับเอ็นมันเหมือนถ้าตามความรู้สึกผมมันยังแข็งอยู่มันไม่อุ่นนะฮะ <laughs> มันก็เลยเหมือนว่าลงไปวิ่งแล้ว มันยังไม่ได้ยืดเต็มที่
เจ็บจากอะไรครับอันนี้
เจ็บจากการล้มฮะเข่ามันบิดฮะ ครับผม
เสียหลักเองหรือว่าโดนกระแทกนะครับ
กระโดดลงมาเองครับแล้วก็เข่ามันลงบนพื้นที่ไม่เสมอกันแล้วก็เลยพลิก
อ๋อ ครับ
ทีนี้เราเล่าทางการแพทย์ได้ไหมครับการยืดเส้นหรือว่าการ warm up
ครับ
คือถ้าที่ผมฟังนะอาการแบบนี้ warm up ก็เป็นต่อให้ warm up ยังไงเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เป็นแต่ถ้าเกิดถามทางอาจารย์แพทย์อาจารย์หมอว่าถ้า
ครับ ครับ
warm up แบบนี้มันมีส่วนช่วย
ครับ
ให้อาการบาดเจ็บน้อยลงไหม
ก็จะช่วยในส่วนหนึ่งเพราะว่า เรื่องของการเตรียมพร้อมของกล้ามเนื้อเนี่ยมีความสำคัญในจังหวะที่ เรากระโดดขึ้นเล่นบอลกลางอากาศเนี่ยจังหวะ
ครับ
landing ลงพื้นเนี่ยต้องอาศัยกล้ามเนื้อในการที่จะทรงตัว
อ๋อ
นะครับไม่ว่าจะเป็นที่เขาจะเน้นปัจจุบันมากคือกล้ามเนื้อแกนกลางกลุ่มแกนกลางได้แก่ท้องหลังสะโพก
อือฮึ อือฮึ
พวกนี้จะช่วยให้เราไม่อยู่ในท่าที่ เขาเรียกว่า point of no return มันก็ไปแล้วไปเลย นะครับก็คือว่ามันพอไปอยู่ในท่าที่มัน
Point of no return คือไปแล้วไปเลยจริงๆ
มีความเสี่ยงต่อการบิดแล้วมันมีน้ำหนักตัวแรงส่งต่อเนี่ยมันทำให้เกิดเข่าบิด
ก็แสดงว่าถ้าเกิดเรา warm up ก็หมายถึงว่าร่างกายของเราจะคืนสภาพไม่ใช่ว่าสมมติ
ก็มีความพร้อมมากขึ้น
ขึ้นไปโมงปุ๊บมันจะคืนสภาพ
ใช่
ทรงตัวได้ดีขึ้น
ครับ
บิดก็จะบิดน้อยลงเพราะว่ามันจะไม่มีน้ำหนักของตัวเราลงไปทั้งหมด
ครับ ครับ แต่อีกส่วนหนึ่งอย่างที่คุณบวยว่า warm up อย่างเดียวไม่พอหรอกของพวกนี้มันเกิดจากการสะสมของการฝึกซ้อมครับนักบอลเวลาที่จะ ทำการแข่งขันในระดับแบบเป็นนักบอลในระดับอาชีพแข่งขันเนี่ยมันต้องมีการฝึกทักษะเขาไม่ได้แบบมาเตะบอลสองฝั่งกันอย่างเดียวเขาต้องมีการเล่น
แข่งขันน่ะ
weight train กล้ามเนื้อเพื่อที่จะมาทำหน้าที่ในส่วนนี้
พร้อมทุกสถานการณ์
ถูกต้องครับ
เพราะการแข่งขันก็เหมือนการต่อสู้อะเนาะ
ทีนี้ในเรื่องของการ warm up และ cool down เนี่ยส่วนประกอบของการยืดเหยียดมันจะคล้ายๆกันคือทั้ง warm up และ cool down เนี่ยมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อทั้งคู่
ทำท่าเดียวกัน
ใช่คล้ายๆกันแล้วก็แต่ว่าในเรื่องของการ warm up จะมีพวกลักษณะของการ step footwork เพื่อให้ร่างกายพร้อมในการใช้งานมากขึ้นสมมุติว่าคุณวัยจะ warm up ประมาณสัก 10-15 นาที เริ่มต้นก็อาจจะ วิ่งจ็อกกิ้งไปก่อนเตรียมความพร้อมจ็อกกิ้งสัก 4-5 นาทีก็ได้นะครับเพราะว่า ไม่งั้นเราก็เสียแรงกับการ warm up มากเกินไปเวลาเล่นจริงเราก็
ครับ ไม่มีแรง
แรงหมดใช่ไหมครับงั้นก็ เอาเป็นว่าช่วงสัก 4-5 นาทีแรกหมดไปกับการวิ่งแล้วจ็อกกิ้งเตรียมความพร้อมให้อุณหภูมิกายสูงขึ้น เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อดีขึ้นเสร็จแล้วเราก็มายืดเหยียดกล้ามเนื้อกันนะครับ
เริ่มจาก warm up ก่อนเลย
ที นี้ว่าเรื่องของจ็อกกิ้งผ่านไปแล้วทีนี้เราจะ
สมมติ เริ่มต้นจ็อกกิ้ง 4-5 นาทีนะครับผ่านไปแล้วจ็อกกิ้งคือไม่ได้วิ่งเต็มที่นะจ็อกกิ้งคือจ็อกกิ้งจริงผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้มันรู้แบบเต็มตัวออกกำลังกายแล้ว
ครับ ครับ ใช่ ใช่ ก็พอได้เหงื่อนิดหน่อย
4-5 นาทีเสร็จพอหายใจแรงๆแล้วไงต่อครับ
เสร็จแล้ว ก็มายืดเหยียดกล้ามเนื้อมัดต่างๆมัดที่เน้นก็คือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆหรือก็กล้ามเนื้อส่วนกลางที่ทำหน้าที่ส่งแรงนะครับพวกกล้ามเนื้ออกกล้ามเนื้อหลังท้องสะโพกพวกนี้จะเป็นตัวสำคัญในการส่งแรงรวมถึงพวกกล้ามเนื้อต้นขาด้วยนะครับทีนี้เริ่มจากการยืดกล้ามเนื้อส่วนอกก่อน
ครับ ทำไงครับ ครับ
นะครับ ยืดไปด้านหลังนะครับ
ยืดอกนะครับ
ค้างไว้ ทีละ10วินาที สำหรับแฟนรายการที่ติดตามรายการเราทุกครั้งเลยว่า10ครั้งแต่ว่าสำหรับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อ
ครับ
warm up เนี่ยประมาณสัก4ครั้งพอ
อ่าฮะ
ในแต่ละกลุ่มกล้ามเนื้อท่าละ4ครั้งนะครับถัดมาก็จะเป็นกล้ามเนื้อสะบักด้านหลังบ้าง ยืดมาด้านหน้าครับ
เยี่ยมเลยท่าที่ผมชอบ
ครับผมโทษครับ ยืดแล้วโดยที่จินตนาการว่าเรากำลังยืดเหยียดกล้ามเนื้อส่วนสะบักอยู่นะครับ
ตรงนี้นะครับตัวเอง
ฉันต้องเปิดสะบักออก นะครับค้างไว้10 วินาที
เออ สั่นนะเนี่ยนี่สั่นนะเนี่ย หรือว่าโทรศัพท์เข้า
ครับ <laughs> สั่นสู้สั่นสู้เตรียมพร้อม ถัดมาก็เป็นกล้ามเนื้อต้นแขนนะครับ ไปด้านหลังนะครับ นี้ตัวอยู่ตรงๆก่อนนะครับ ยืดเฉพาะแขนครับผม ก็จะได้กล้ามเนื้อส่วนแขนแล้วก็ปีกด้านข้างนะครับ ค้างไว้ 10 วินาที สลับข้างละ 4 ครั้งนะครับ ก็จะ ได้กลุ่มกล้ามเนื้อส่วนปีกแล้วก็ ต้นแขนด้านหลังสลับข้างด้านนู้นครับ ดึงมาครับ ถัดมานะครับเราจะ
ครับ
ท่าคล้ายๆเดิมเพียงแต่ว่าเรา ปรับเปลี่ยนนิดหน่อย
เพิ่มมุมมากขึ้น
เพิ่มมุมมากขึ้นโดยการเอียงตัว
อ่า
เราเอียงตัวไป
มา ฮะ
ครับ อันนี้ก็จะมาด้าน
ตึงไหม
ตึงมากเลยครับพี่
ข้างของลำตัวมากขึ้น จะ
ตึงไหมครับ
ตึงครับ
เห็นว่าท่าส่วนบนเนี่ยคล้ายๆเดิม แต่พอเราเอียงตัวปุ๊บมันจะได้ด้านข้างของลำตัวเยอะขึ้น
ยืดมากขึ้นตึงเลยใช่ไหมครับ
ครับ ทีละ10 วินาทีครับ
ครับ
เสร็จแล้วท่าคล้ายๆเดิมครับ เพียงแต่ว่าสมมุติเราดึงแขนนี้ใช่ไหมครับไขว้ขานี้ไปด้านหลังครับ
อียะ
แล้วก็ยืด ดึงปุ๊บ ไขว้ไปด้านหลัง อันนี้จุดที่ตึงจะเปลี่ยนครับคุณบ๊วย
โอ้โห
มาด้านข้างของสะโพกแทน
โอ้มันจะลึกหน่อย
มันจะลงมาต่ำลงนะครับ ก็จะได้ด้านข้างของสะโพกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่
ยอดเลยอ่ะแปะท่าเยอะ
มด้านข้าง กลุ่มด้านข้าง ตั้งแต่ปีกด้านข้างของลำตัวลงมาถึงสะโพกนะครับ
ครับ
ถัดมาก็จะเป็นส่วนคอนะครับ อันนี้ก็พื้นฐานเงยสุดครับผม
ครับ
เอามือเชยคาง
อ่า
เงยให้สุดนะครับ ค้างไว้ 10 วินาที อันนี้ก็เป็นยืดส่วนแกนกลางแล้วนะครับ ก้มศีรษะสุดครับ ทุกท่า 4 ครั้งนะครับผม ครั้งละ 10 วินาที แล้วถัดมา ซ้ายขวาครับผม ถัดมาก็จะเป็นกล้ามเนื้อส่วนท้องนะครับ เท้าเอวนะครับ แล้วก็แอ่นตัวไปด้านหลัง นะครับ นี่ก็ได้ส่วนหน้าท้องนะครับ ค้างไว้ ทีละ 10 วินาทีนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกล้ามเนื้อหลังนะครับไขว้ขาครับผม
อ๋อมาแล้วแปะท่าเยอะ
แล้วก็ ก้มไปด้านหน้าครับผม ไม่ต้องฝืนนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาตั้งเป้าว่าต้องแตะพื้นให้ได้หรือว่าอะไรเอาแค่พอตึง
แต่ไม่จำเป็น
ตึงแล้วก็ค้างไว้นะครับ
มันตึงหมดเลย
เหมือนเดิมที่ย้ำนะครับ ไม่ปั๊ม ไม่กระแทก ไม่กระชากนะครับ
ครับผม
แล้วก็สลับข้างครับผม อันนี้ก็จะได้กล้ามเนื้อส่วนหลัง แล้วก็กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือกล้ามเนื้อแฮมสตริงนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า นักบอลใช้เยอะนะครับ quadriceps นะครับ
ยังไงครับคุณ
ก็ยืนขาเดียวนะครับ
อ๋อเยี่ยมเลย
แล้วก็โน้มไปด้านหลัง นะครับ ยืดไปด้านหลัง ครับ แล้วแต่นะครับ บางตำราก็ให้ใช้มือข้างเดียวกันเป็นตัวเหนี่ยว บางตำราก็ใช้ไขว้ แล้วแต่ชอบครับ อันนี้ก็จะยืดต้นขาส่วนนี้นะครับ
ถ้าเพื่อนเห็นเพื่อนกำลังทำอยู่มาผลักแบบนี้ไม่ควรนะครับไม่ควรผลักนะครับ
เสร็จแล้วส่วนของกล้ามเนื้อน่องนะครับ ก็ยืดยืนขาเหลื่อมเหมือนเดิมนะครับ ก็คือย่อขาหน้าเหยียดขาหลังโน้มตัวมาด้านหน้าครับผม
เท้านำเท้าตาม
แตะนี้ก็ได้ครับ ครับผม
แต่เพื่อนก็ได้
โท ษนะครับวางเท้าเต็มครับวาง
วางเท้าหลังเต็มๆครับ
โทษวางเต็มเท้า
เท้าหลัง
เข่าหลังเหยียดเข่าหน้างออย่างนี้ก็ได้ครับไม่ยกส้นเลยนะครับ
ครับผม
ทีนี้จะตึงหลังตึงหลังนะครับ
ตึงแค่ไหนแค่นั้น ก็จะรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อน่องแล้วก็เอ็นร้อยหวาย
ต่อเพิ่ม ก็บิดงี้ได้อีกใช่ไหม
ครับ ค้างไว้ทีละ10วินาที ทีนี้ถัดมาก็จะเป็นกลุ่มพวกสเต็ป ในการที่จะ ซ้อมก่อนที่จะลง
อ๋อ
เล่นกีฬา
เริ่มได้เลยใช่ไหมครับยังไงครับ
ครับผม อันดับแรกสมมุติสเต็ปนะครับคุณวายยืนอยู่ด้านนี้ครับผม
จุดสีเขียวตรงนี้นะครับ
สีเขียวนะครับ
แล้ววิ่งไปตรงไหนครับจุดสีเขียวตรงนี้นะครับ
หยุดวิ่งไปหา
วิ่งจากคุณแป๊ะมาหาผม
ครับ
ยังไงครับ
อันดับแรกวิ่งยกขาสูงครับ ครับ
สตาร์ทเลยนะครับ
ครับผม ชักขาให้สูงที่สุดนะครับ
สุดยอดโอ้ยไม่เอานะครับ
แล้วก็กลับมาครับผม
แล้วไงต่อครับ กับ
โทษครับหันหลังโทษกับหันหน้า
ก็คือสมมติง่ายๆครับวันนี้ไปใช่ไหมปุ๊บไปปุ๊บไปถึงนู้นเสร็จก็หยุดแล้วก็หันกลับมาแล้วก็เหมือนเดิมไป
ก็หมุน ครับผม ครับ ยกให้สูงครับ ดีครับ
ส่วนใหญ่บางทีถ้าเป็นนักกีฬาก็จะแบบนี้ก็ได้นะครับ
ครับ
จะแบบชัดเจน
อาจารย์
จะได้รู้ว่าแบบนี้ปุ๊บปุ๊บก็ลงไปธรรมดา
ใช่ ใจจริงก็ประมาณสัก10 เมตร15 เมตรกำลังดีครับ
มา
ถัดมาท่าเหมือนเดิมแต่เคลื่อนไหวไปด้านข้างนะครับ สไลด์ไปด้านข้างยกขาสูงเหมือนเดิม
อ๋อยกขาสูงเหมือนเดิมครับแตะเข่าเหมือนเดิม
ครับผม
นี่ที่ฝึกกล้ามเนื้อด้านข้างนะครับ
ครับผม
ไปตะแคงไปเลยครับ
อย่าไปใส่ใจในเรื่องของว่า speed เท้าต้องเร็วอย่าไปใส่ใจเรื่องของว่าต้องยกให้สูงที่สุดแต่ว่าใส่ใจในเรื่องของจังหวะเท้าสัมผัสพื้นวางเท้าลงพื้นต้องวางให้นิ่ม
อ่าฮะ อ่าฮะอ๋อโอเคคือ warm up
นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นทักษะไงเพราะว่าเวลาเรากระโดดจริงๆเล่นบอลจริงๆจังหวะลงมันจะโดยอัตโนมัติว่า landing เราจะนิ่มนะครับ
อ๋อนี่ที่เข่าเจ็บไง
ถัดมานะครับ
ต่อไป
ก็คือเหมือนกับวิ่งเมื่อตอนแรกแต่ว่าใช้เป็นไปด้านหลัง
ดีดหลัง
ดีดหลัง
ครับ
ครับผม
ท่านี้มอเตอร์ไซค์เขาเรียกท่ามอเตอร์ไซค์ดีดหลัง ไปครับ
อันนี้ก็จะได้ step ไปมา
ใส่ใจเหมือนเดิมคือใส่ตอนลงสัมผัสพื้น
ครับ
ไม่ต้องใส่ใจความเร็วเพราะเราย้ำว่าอันนี้คือ warm up
ครับ
warm up เราไม่ได้ซ้อมให้มันแข็งแรงแต่ warm up เฉย
ครับ ครับ
อ่ะมาต่อเลยครับ
ถัดมาก็คือก้าวย่อนะครับก้าวแล้วก็ย่อครับ
มาถึงนี้เดิมไหมครับ
ครับผม ครับ
เยี่ยมเลยไป
ครับผม
เหงื่อเริ่มมานะครับผมเห็น
control ขาที่เป็นขานำนะครับว่าจังหวะที่ก้าวย่อเนี่ย เข่าต้องอยู่ตรงๆปลายเท้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับมา
เข่าต้องอยู่ในแนวระนาบเดียวกับปลายเท้าไม่บิดไม่บิดนะครับ
เข่าลงตรงนะครับไม่บิดนะครับ
ครับ แล้วก็ลำตัวอยู่ตรงๆไม่เอียงซ้ายขวานะครับ
ลำตรงคือขึ้นลง
ใช่ โน้มหน้าหลังโอเคเป็นความหลากหลายของการลงนะครับ โอเค
ต่อไป
ก็เป็นท่าก้าวย่อเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นก้าวด้านข้าง
อียะ
นะครับหันหน้า ครับ ดีครับ
โอ้ผมไม่เคยลองนะผมชอบนะเนี่ยแปะท่าเยอะจริงๆ เอ้ยเขาไม่ชินนะเจ็บเข่าหรือว่าอะไรครับ
มีอาการอยู่บ้างครับ
ถ้าเสียวไม่ควรทำนะ
อันนี้ ใช่
พอแล้วครับถ้าเสียวไม่ควรทำถ้าเสียว คุณผู้ชมครับใครที่ warm up ทำอะไรก็ตามหรือการออกกำลังกายถ้าเกิดทำแล้วมันเจ็บไม่ควรทำครับ
ครับไม่ควรฝืนมาก
แสดงว่าเรายังไม่พร้อมไม่ควรฝืนไม่ควรฝืน
ครับ ค่อยๆสร้างในส่วนอื่นก่อนแล้ว
ใช่
เวลาผ่านไปอาจจะลองย้อนมาดูซิว่าไอ้ทำท่าที่ไม่เคยทำเนี่ยมันทำได้หรือเปล่าแล้วค่อยๆฝึก
ดีขึ้นไหม
นะครับ
ขอบคุณครับ
เก็ตนะ
ครับผม ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ
ต่อไป
step การวิ่ง
ชอบอ่ะ
นะครับวิ่ง speed ไปด้านหน้า ซอยเท้าแล้วก็ ถอยหลังกลับครับผมจังหวะไปเนี่ยซอยเท้าให้เร็วแต่ว่ากลับของคุณไว้ว่าขอเป็นถอยหลัง
อ๋อได้ครับ
เป็น step ถอยหลังเบาๆ ครับผม ครับผม
ได้หรือถ้าเกิดเป็นนักกีฬาทำแบบนี้ก็ได้ มันจะเป็นอย่างนี้แล้วแต่จังหวะเลยครับ
ฮะก็เป็นเรื่องของจังหวะเป็นเรื่องของการกระตุ้นร่างกายนะครับ
โอเค
ถัดมาก็จะเป็นการสไลด์ด้านข้างนะครับจังหวะ step สไลด์
โอ้เขาเจ็บขาจริงๆนะดูว่าถ้าฝืนมากเลยเขาเก่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เจ็บมากแค่มันเก่งไง
ครับผม
โอเคสไลด์
ครับอันนี้ก็คือเนื่องจากระยะเรามัน
สั้น
สั้นมันเลยมีจุดหมุนจุดกลับตัวเยอะแต่พอปฏิบัติจริงเนี่ยระยะประมาณสัก10 เมตร15 เมตรหรือสมมุติถ้าไป
ความยาวสนามยังได้เลย
ถ้าเป็นสนามฟุตซอลเนี่ยสักความกว้างของสนามฟุตซอลกำลังดี
อ่าฮะ
นะครับ
ต่อไป
ถัดมาก็เป็น step เขาเรียกว่าคาริโอคาหรือว่าวิ่งไขว้ขา
อ่าฮะ
วิ่งไขว้ขาอย่างนี้
ได้ไหมครับ เอ้ยสุดยอดเลยอะ
พริ้วไหมพริ้วไหม
ไวพริ้วมากเลยอะ
พื้นฐานต้องมี step บวยบวยบวย
ไอ้ยา นี่ไง
นี่ อาจารย์
ได้ด้วย
อันนี้ก็จะเป็น step ง่ายๆที่เราทำ
คุณผู้ชมครับ warm up เสร็จเรียบร้อยครับ
cool down เรื่องของการยืดเหยียดคล้ายๆกันแต่หลังเราจากเราออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไม่ห่วงหล่อแล้วลงพื้นได้แล้วนะครับ
นอนได้เลยครับเชิญครับ
นอนลงครับผม อันนี้เราก็สามารถยืดเหยียดกล้ามเนื้อกลุ่มพวกกล้ามเนื้อหลังได้นะครับดึงขาสองข้างทนงอเข่าสองข้างดึงเข้าหาตัว
โอ้ชอบมากเลยอะยืดหลังอะ
ก้มหัวด้วยครับ อันนี้ก็คือจะได้กล้ามเนื้อหลังนะครับ ทีละ10 วินาทีเหมือนเดิมนะครับ
หลังนี่คือจำเป็นเลยใช่ไหมอาจารย์แป๊ะเพราะเวลาเราวิ่ง
จำเป็นครับ
speed หรืออะไรเงี้ย
ใช
น้ำหนัก่เราไปลงที่หลังเหมือนกันแล้วเราไม่ค่อยได้ยืด
ครับครบ10 วิแล้วก็ผ่อนออก ครับผมเราได้หลังแนวตรงและถัดมาเราจะเน้นไปทางหลังด้านข้างแล้วก็สะโพกนะครับไขว้ขานะครับในท่านี้จะไม่เน้นดึงขึ้นด้านบนนะครับแต่จะเน้นเป็นการผลักขาออกมาด้านข้างนะครับมือเนี่ยจะจับบริเวณด้านข้างของข้อเข่านะครับ
เพลิน
ครบ10 วินาทีแล้วกลับด้านครับผม
ได้ครับ
ใช้โทษนะครับใช้ ขานี้เหยียดครับใช้ขามือนั้นเป็น จำไว้นะครับใช้มือตรงข้ามกับขา นะครับ ก็จะได้ส่วนของสะโพกแล้วก็ลำตัวด้านข้างครับผมถัดมาลุกนั่งครับผม พับขาข้างหนึ่งนะครับ พับขาด้านนู้นครับ ไปด้านหลังเหมือน
ครับ เหมือนท่าวิ่งเหมือนท่าวิ่งเหมือนกระโดดข้ามรั้ว
ครับเสร็จแล้วเราก็โน้มตัวมาด้านหน้าครับ
ปลายเท้าเป็นไงครับปลายเท้า
ครับ ยืดได้เยอะเลยนะครับค้างไว้ทีละ10วินาทีเหมือนเดิมนะครับในท่าที่โน้มตัวมาด้านหน้าเนี่ยอันนี้คือจะได้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับ ถัดมาในท่าเดิมนะครับเอนตัวไปด้านหลังครับ
ว้าว นอนเลยไหมครับนอนเลยไหมครับ
อันนี้ เมื่อเราเอนตัวมาด้านหลังก็จะได้กล้ามเนื้อต้นขาที่เป็นขาที่พับขาอยู่ฉะนั้นในท่าเริ่มต้นท่าเดียวกันเนี่ยสามารถยืดกล้ามเนื้อได้2ชุด โน้มตัวมาเป็นต้นขาด้านหลังของขาหน้า
ครับ
พอ เอนตัวไปด้านหลังก็จะเป็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าของขาที่เป็นข้างหลัง
ต้นขา ของขาพับ
ก็จะเป็น step ง่ายๆสำหรับ warm up และ cool down ครับ
อ่า
น่าจะลองทำกันดูครับบางทีคนที่ไม่ทำเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรครับเรียนรู้ท่าพวกนี้แล้วไปทำดูครับทำบ่อยๆมันก็จะชินกลายเป็น
อ่า
step ของตัวเองว่าเฮ้ยเราไปถึงสนามแล้วนะต้อง
ต้อง
1 2 3 4ทำเป็นประจำแล้วมันจะคุ้นชินครับ
เรียบร้อยทั้งหมดวันนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เรียบร้อย
รู้สึกดีครับ แล้วเห็นประโยชน์ของเขามากเลยนะครับในการ warm up กับ cool down เนี่ยครับ ถ้ารู้ก่อนที่จะบาดเจ็บเนี่ยคงไม่บาดเจ็บ ถึงเหมือนทุกวันนี้ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่าที่คุณวัยบอกก็คือเมื่อคุณวัยบาดเจ็บได้รับการผ่าตัดรักษาแล้วเราต้องบริหารร่างกายไม่ให้บาดเจ็บซ้ำไหมครับและส่วนหนึ่งของคนไข้ที่ได้รับการผ่าตัดมาแล้วรู้สึกว่าไปเล่นแล้วไม่เต็มร้อยเพราะว่า
ครับ
ส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของจิตใจ พูดง่ายๆคือแหยงในใจว่าเฮ้ยกลัวจะไปบาดเจ็บซ้ำ
อ๋อ อ๋อ
วิธีแก้ตรงนี้ก็คือต้องสร้างความพร้อมของร่างกายครับแล้วก็ความเข้าใจผิดของนักกีฬาคือว่าเมื่อไปผ่าตัดรักษาแล้ว
อ่า
ได้แต่ถามหมอว่ากี่เดือนผมจะกลับมาได้แต่ว่าไม่ได้ใส่ใจว่า แล้วผมต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะให้กลับมาได้ในเวลาตามนั้นนั่นก็คือเป็นเรื่องของการบริหารเพราะว่าในเรื่องของการบาดเจ็บจากการกีฬาเนี่ยมันไม่ใช่รักษาของการรักษาแล้ว
อืม
ผ่าตัดเสร็จแล้วนับวันครบ3เดือน6เดือนแล้วกลับไปเล่นได้ไม่ใช่ ต้อง train นะครับเพื่อที่จะให้ร่างกายฟิตและกลับไปเล่นได้ มีทักษะที่ดี มีความสามารถในการที่จะ ทรงตัวที่ดีเล่นได้โดยที่ไม่เจ็บซ้ำครับ
ก็คือต้องรับผิดชอบตัวเองนั่นเอง
ครับ
อยากกลับมาแข็งแรงอาจารย์แป๊ะบอกเป็นไปได้
ครับ
เหมือนเดิม 100% อาจารย์แป๊ะบอกเป็นไปได้
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณไวมากนะครับที่มาเป็นตัวอย่างเราขอบคุณมากครับและแน่นอนครับคุณผู้ชมครับรายการของเราก็จะนำเสนอเรื่องราวดีๆแบบนี้บางทีการออกกำลังกายมันไม่ได้อยู่ที่ว่าออกถูกแบบไหนมากกว่าอยู่ว่าเราคิดว่าออกได้ไหมบางทีมุมมองเราเปลี่ยนไปการออกกำลังกายมันก็ง่ายกว่าที่เราคิดเยอะครับติดตามรายการศิริราช360องศาครับ Healthy Friday วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ